สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมพบเจอกันก็มีทุเรียนมาฝากนะครับ วันนี้เรามีทุเรียนย่างนะครับผมนี่
พันอะไรเนี่ยพี่เกม
พันกระดุมทองครับ
รู้สึกว่าจะเหลืองเหลือเกิน
เหลืองมากหอมมากหวานมากคุณผู้ชม
กินเลยได้ไหมไม่อยากพูดแล้ว
ยังมันยังไม่อันนี้เลยร้อยมันหอมหน่อย
เนี่ย
แหมใจร้อนกันเลย แต่เมื่อกี้เราชิมไปแล้วคุณผู้ชม สุดหวานอ่ะ
ไม่ใช่เราพี่เกมแอบ
เหรอ
กินคนเดียวผมไม่ได้กินด้วย
ชิมก่อนนะ ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมคำเบลเลยเลยชิม
ชิมก่อน ชิมก่อนคุณผู้ชม มันจะหอมครับ มันจะเพิ่มความหอมความหวานจากทุเรียนที่แบบไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เรามาปิ้งอย่างนี้นะ
มันจะมีกลิ่น
มันจะสุกนะครับคุณผู้ชมแล้วมันหอมด้วย
ใช่มีกลิ่นหอม
มันมันหวานขึ้นด้วย อื้อหือ อ้าวอันอันอันใหญ่จังอะ
เอาเลยก็กินเลยอ่ะไม่รอแล้ว
ยังไม่เหลืองเลย อือหือ
นั่นอ่ะหัวเหลืองแล้วนี่
อื้อหือเอาแล้วแต่เอากินเลย อื้อหือ
กูอยากอมเอาอ่ะพี่มันหวานมากเลย
มาครับคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบเลย อื้อหือ ไอศครีมอ่ะ เนาะ
มันหวานละมุน
อืม
แบบ โอ้โห
ไอศครีมอ่ะคุณผู้ชม
เคี้ยวไปเรื่อยๆยิ่งหวานนะ
อื้อหือ อื้อหือ
อืม คุณผู้ชม
เม็ดก็เล็กเนาะ
เม็ดรีบเม็ดรีบ
เนื้อละเอียดเหมือนไอศครีมเลยคุณผู้ชมครับ
เหมือนเรากินมาร์ชเมลโล่อะ
ใช่ใช่
ร้อนๆหน่อย
ละลายในปากเลยนี่ อื้อหือ หมอนทองมันจะเป็นเส้นเนาะสายพันธุ์หมอนทองอ่ะ
มันจะหนาเนื้อมันเยอะ
มันจะเป็นใช่เนื้อเยอะแต่มันเป็นเส้นแต่นี้มันเนื้อละเอียดเหมือนไอศครีมเลยอ่ะ อื้อหือ บรรยายบทถูกครับพี่น้อง
ล้ำเอ้า
เอาล้ำล้ำแต่แต่ล้ำสุดไปมาเต็ดมาเปล่ามาไอ้มาร์คคุณอ่ะ
โอ้
อื้อหือ
อันแรกของปีมั้ยเนี่ย
อ่าอะไร หวานสุด
รู้สึกว่า ปีที่แล้วเราจะกินกันหนักหน่วงมากเลยนะทุเรียน <laughs> เกือบสิบรอบได้นะ
ๆอันนี้แค่เริ่มต้นคุณผู้ชม อันนี้ยังไม่ถึงหน้าเลยนะ ถ้าถึงหน้าเมื่อไหร่แล้วก็ทีทีอ่ะ ทุเรียน อีกสองปี สวนผมก็จะออกแล้ว นั่นจะจัดทุกวันเลย เอาให้นนอ้วนเลยคุณผู้ชม
เอาไปเก็บหมอนทองใช่ไหม
หมอนทองครับผม
เดี๋ยวผมไปนอนเฝ้าให้เลย
ไม่เป็นไร
ไม่เอาค่าจ้าง
ไม่เป็นไรหรอก
นอนเฝ้าให้เลยผม
ไม่เป็นไร ไปนอนนาต้นโพเถอะ
ไปฮะ
ไปนอนนาต้นโพเถอะ
ไปจีดอะไรให้น้ำให้พร้อมเลยผมไปเฝ้าให้เลยจริง
เหรอ
แต่ขอขอลูกได้ <laughs> ขอเงินฟรี
อ๋อ ค่าเฝ้าใช่ไหม ขอทุเรียน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่เป็นไร เฝ้าเอง จะได้ไม่ต้องเสีย
หลายต้นด้วยนะคุณผู้ชม
เป็นร้อยต้นกันนะ จะได้ไม่ต้องเสียเนาะคุณผู้ชม แล้วก็เฝ้าเองสิ
โอ้
แล้วก็มีตามีมือเนาะ เออ เราจะจ้าง
ไม่เหนื่อยหรอกผมไม่ช่วยเฝ้าไง
เออเราจะจ้างคนอื่นไปไหม จะเสียทุเรียนอีก เอาเวลาไปนาต้นโพดีกว่า ไปหาน้องนิวดีกว่ามั้ง
ทุกวันนี้ก็ไปอยู่
เหรอ
อืม ไม่ต้องบอกผมไปเอง
กลับก่อน กลับก่อน โอ้โห หม่อมใส่หม่อมใส่อะเออ
ผมอยากกินแล้วว่าอร่อยอ่ะ
ยังไม่ทันนะนี่เลยเหลืองเลยคุณผู้ชม จัดกันก่อนแล้ววะ
นี่นี่
โอ้ ไอศครีมคุณผู้ชม อืม อือ
มันไม่สะใจเนาะ
อืม
อืม <laughs>
อืม
สุดติ่งจริง
นี่ พี่แนะนำ
อืม
อันนี้ นี่ หวาน จับเลย
เอาให้หมดมันเม็ดมัน
ผมเพิ่งเคยกินสายพันธุ์กระดุมทองเนี่ยเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกไม่ติดใจครับ ครั้งแรกไม่อร่อย แต่ครั้งนี้ถือว่า ผ่านเลยครับผม เม็ดเล็ก เนื้อหวานมาก
ที่เราที่เรากิน
ครั้งก่อนน่ะ
น่าจะเป็นท้ายฤดูไหมพี่
ไม่อร่อยนะนั่นจืด ไม่อร่อยเลย เม็ดใหญ่
รู้ ผมไม่ได้จำอ่ะคือมันไม่อร่อย
แต่นี้สุดเลยอ่ะ
มีอะไรใช่ไหมโอ้โห
อืม
ดูความ นี่ โอ้
คุณผู้ชม ขอทุเรียนไม่ควรพลาดครับผม มาครับ อ้ำ อื้อหือ อืม
อืม
ของชอบ อืม
อืมอืมอ่ะ
อืม ไม่ได้แอค acting อะไรเลยนะคุณผู้ชม มันอร่อยจริงๆ มันฟินมากอ่ะ อืม
โอ้
อื้อหือ พรุ่งนี้ไปเอามาก่อน
ผมว่านะต้องกินช่วงที่แบบอากาศหนาวๆ ทุเรียนมันอุ่นๆเนี่ยมันโดนไฟเนาะ
เหมือนมันญี่ปุ่นอะ
อืมอืมอืม
นะมันปิ้งย่างมันญี่ปุ่นหวาน
แต่อันนี้อร่อยขั้นเทพกว่า
หวานละมุนเลยคุณผู้ชมนายนนท์ยังไม่เคยกินสายพันธุ์
<laughs> มันปุ่น
อะไรนะมันมันญี่ปุ่นสายพันธุ์นั้นอะอะไรนะ ที่มันเหมือนไอ้น้ำเชื่อมเลยอะ
ไม่เคยกิน
นะนั้นอะ ต้องลอง
เคยเคยกินแต่มันหลังดอยนะ
อืมก็กินแต่มันอันนี้
<laughs> มันอ้นกินมันตุนกินนะนั่นแหละ
อืมมันบดายมันมันแมงเจาะนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่นี่อันนี้อร่อย เอาชิม
โอ้เม็ดเล็กมากเลย
ใช่ สองอันนี้จะให้แม่
เอาไม่กินหมดเหรอ
เอาให้คนอื่นก็กินบ้างดิ ไปกินอะไรเยอะเดี๋ยวจะอ้วน
<laughs> คิดว่ากินหมดได้อีก ไม่อ้วนหรอกผมกินได้หมด
แม่ทำการทำงานจะกินอะไรเยอะเออมาถึงก็กินกินกินแล้วไปนอนอ่ะ
<laughs> คือเกิดจากไฟไหม้สวนทุเรียนใช่ไหม
อืม
หรือว่ายังไง
ไฟไหม้สวนทุเรียนแล้วเราไปแกะกินทุเรียนโอ้มันหอมดี
อืมโอ้ทำจี้ล้ำนี่หว่าไอ้บอก
อืม เออ
อืม อืม โอ้โหกินแบบของจริงมาก
จริง อร่อยจริง ทุเรียนทอดว่าอร่อยแล้วอันนี้อร่อยกว่า
ปากใหญ่ปากใหญ่ อือหือ อืม
หวานเกินไหม ไม่หวานนะ
อย่าทำเหมือนผมนะพี่เกม เหงือกพอง <laughs> ร้อน โอ้โห
โคตรละหวานเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับผม
ใช่ มันเป็นความหวานผลไม้อะ
อือ หือ
ตอนนี้เหมือนหวานน้ำตาลหวานอะไรอย่างนี้
โคตรละอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้เป็นหวานหวานแบบผลไม้
จริง อือ เอามาย่างอ่ะข้างนอกมันจะเหนียวหนึบ
อืม
ข้างนอกมันจะนุ่มเอ้ยข้างนอกจะหนึบข้างในจะนุ่ม
ใช่ละมุนมาก
ยิ่งเอาสายพันธุ์ที่เนื้อละเอียดมาย่างนะคุณผู้ชม สุด
อืม รอทุเรียนมิสเตอร์เกมอยู่เนี่ย สายพันธุ์นี้น่ากินสุด
ปีหน้าปีหน้าหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เพราะว่า หลายต้นหลายต้นคุณผู้ชม แค่สวนบุมิรั่วพ่อมเดี๋ยว
เคยได้เคยได้ยินไหมลูกตะกั่วลอยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ฮะ เคยได้ยินไหมเสียงดังแป้งแล้วก็ลูกตะกั่วลอย
มุดที่ดินไปเอาแบบ
อืมอืม อืม อืม เอารีบกินอีกสองอัน
อืมอิ่มแล้ว
เอาจริงเหรอดี
เอาเลยเอาเลยแบ่งแบ่ง
ดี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 คุณผู้ชมดี
เรื่องของหวานไว้ใจพี่เกม
ดีโอ้โห
ผมกินได้ไม่ค่อยเยอะหรอกครับเป็นของหวานนะ
อืม ช่วย
เออนั่นแหละดีมาก อืม
อือหือ
อืม รู้สึกว่ายิ่งย่างไปยิ่งอร่อยขึ้น
อืม
มันแบบว่ามันฉ่ำอ่ะ เหมือนกินขนมไทยเลย
มันกินของเชื่อมมันเชื่อมอะไรเงี้ยมันมันสามนาทีเชื่อมแต่นี่มันละมุนกว่า อื้อหือ
อืม
สุดยอด
นี่นี่ขอห่อกระพัน
กินมาพอกินให้พอห่อกลับอีกคุณผู้ชมไม่ได้เดี๋ยวให้แม่เขาชิมด้วยเดี๋ยวคลิปนี้ผมน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบเจอกันวันต่อไปครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ